อยู่ริมน้ำค่ะ อยู่ในคลองนะคะ พี่คะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ อันนี้นะ ฝนตกใส่รอบสองรอบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ตกดอกค่ะ แต่ก็ตกค่อยๆ ก็ยังบ่ทันได้ถึงอันดินเนาะค่ะเนาะ อยู่เพิ่นก็ไหลลงมานะคะ พี่น้องคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามีน้ำเนาะค่ะเนาะ ลมก็พัดเย็นๆ นะคะ อยู่ริมน้ำ ดีค่ะ อันถ้าฝนบ่ตกก็พอเฮาสิได้เอาน้ำตรงนี้ขึ้นไปรดหญ้านะคะ ฝนตกฝั่งนู้นล่ะค่ะ ฝั่งเขานะคะ น้ำก็เลยมาเนาะค่ะเนาะ อันว่าสิข้ามไปหาหน่อไม้ฝั่งนั้นก็เลยบ่ได้ไปเนาะค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่ ตกก็ตกหน่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ น้ำไหลลงมานะคะ พี่น้องจ้า ลมก็พัดเย็นๆ บรรยากาศริมน้ำนะคะ ฝนตกใส่รอบสองรอบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ตกดอกค่ะ แต่ก็ตกค่อยๆ ก็ยังบ่ทันได้ถึงอันดินเนาะค่ะเนาะ อยู่ พี่น้องเจ้าค่ะ เขาใหญ่ฝนบ่ตกนะคะ ตกอยู่บนเขาเนาะค่ะ น้ำมานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า น้ำเคิกดีอยู่เนาะค่ะ น้ำมาแล้วก็สิได้เย็นๆ นะคะ นะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ น้ำไหลลงมานะ เพื่อนพี่ๆ จ้า ดูค่ะ เห็นไหมคะ เนาะ เย็นมากเลยค่ะ อากาศดี แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า อยู่ริมน้ำค่ะ อยู่ในคลองนะคะ พี่คะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ อันนี้นะ นี่ค่ะ ไหลลงมา บรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ พี่น้องจ้า ดูนะคะ น้ำเพิ่นก็สิไหลลงไปอ่างเนาะค่ะเนาะ ไกลเติบค่ะ กับอ่างก็ไกลเติบนะคะ ดีค่ะ อันถ้าฝนบ่ตกก็พอเฮาสิได้เอาน้ำตรงนี้ขึ้นไปรดหญ้าพอเนาะค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่ ตกก็ตกหน่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ น้ำไหลลงมานะคะ พี่น้องจ้า ลมก็พัดเย็นๆ บรรยากาศริมน้ำนะคะ ไหลลงมาค่ะ ไหลแฮงอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ เขาใหญ่ฝนบ่ตกนะคะ ตกอยู่บนเขาเนาะค่ะ น้ำมานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า น้ำคือ นะคะ ไหลลงมา บรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ พี่น้องจ้า ดูนะคะ พี่ๆ จ้า ลมพัดเย็นๆจ้า เห็นบ่ค่ะ อันนั้นไหลลงมานะคะ ไหลลงมานะคะ ฝนตกฝั่งนู้นล่ะค่ะ ฝั่งเขานะคะ น้ำก็เลยมาเนาะค่ะเนาะ อันว่าสิข้ามไปหาหน่อไม้ฝั่งนั้นก็เลยบ่ได้ไป อยู่ริมน้ำค่ะ อยู่ในคลองนะคะ พี่คะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ อันนี้น้ำเพิ่นก็ไหลลงมานะคะ พี่น้องคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามีน้ำเนาะค่ะเนาะ ลมก็พัดเย็นๆนะคะ อยู่ริมน้ำ เหมือนมืดอยู่ใช่ไหมคะพี่น้อง เหมือนมืดอยู่ใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่ริมน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไหลลงมา บรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ้า ดูนะคะ อันนั้นเพิ่นก็จะวนเกี่ยวไปทางนั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เกี่ยวลงไปทางนู้นนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พอเนาะค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่ ตกก็ตกหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำไหลลงมานะคะ พี่น้องจ้า ลมก็พัดเย็นๆ บรรยากาศริมน้ำนะคะ พอเนาะค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่ ตกก็ตกหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำไหลลงมานะคะ พี่น้องจ้า ลมก็พัดเย็นๆ บรรยากาศริมน้ำนะคะ เพื่อนพี่ๆจ้า ดูค่ะ เห็นบ่คะ เนาะ เย็นมากเลยค่ะ อากาศดี แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า เหมือนมืดอยู่ใช่ไหมคะพี่น้อง เหมือนมืดอยู่ใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่ริมน้ำเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงที่น้ำไหลลงมาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า ดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำไหลลงมาจากเขาใหญ่ เหมือนมืดอยู่ใช่ไหมคะพี่น้อง เหมือนมืดอยู่ใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่ริมน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ลมพัดเย็นๆนะคะ เพิ่นพอเข้าไปบ่ได้แล้ว น้ำหลายแล้วค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิเกิดหรือบ่ คลองเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูน้ำนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆจ้า น้ำมากค่ะ น้ำมาหลายแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ไหลลงมา บรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ้า ดูนะคะ อันนั้นเพิ่นก็จะวนเกี่ยวไปทางนั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เกี่ยวลงไปทางนู้นนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดีค่ะ อันถ้าฝนบ่ตกก็พอเฮาสิได้เอาน้ำตรงนี้ขึ้นไปรดหญ้า เพื่อนพี่ๆจ้า ดูค่ะ เห็นบ่คะ เนาะ เย็นมากเลยค่ะ อากาศดี แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า น้ำเพิ่นก็สิไหลลงไปอ่างเนาะค่ะเนาะ ไกลเติบค่ะ กับอ่างก็ไกลเติบนะคะ น้ำเพิ่นไหลลงมาเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็เป็นแอ่งนะคะ จะมีอันนี้เนาะค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะพี่น้องนะ เพื่อนพี่ๆ จ้า ดูค่ะ เห็นบ่คะ เนาะ เย็นมากเลยค่ะ อากาศดี แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลงมาจากเขาใหญ่ค่ะ อันฝนตกอยู่หม่องนึงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะน้ำเพิ่นกะมานะคะ เพราะเราอยู่ปลายน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เฮากะไดขึ้นไปใส่นั่นแหละค่ะ ไดไปใส่ต้นไม้ ไดไปใส่หญ้านั่นแหละ เขาก็ดีก็ประมาณนี้นะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ ดูค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะ ฝนตกใส่รอบสองรอบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ตกดอกค่ะ แต่ก็ตกค่อยๆ ก็ยังบ่ทันได้ถึงอันดินเนาะค่ะเนาะ อยู่ ดีค่ะ อันถ้าฝนบ่ตกก็พอเฮาสิได้เอาน้ำตรงนี้ขึ้นไปรดหญ้า อันดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไดขึ้นไปใส่นั่นแหละค่ะ ไดไปใส่ต้นไม้ ไดไปใส่หญ้านั่นแหละนะคะ พี่น้องคะ เห็นบ่คะ นะคะ อันนั้นลงมาจากเขาใหญ่นะคะ น้ำคลองเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูน้ำนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ จ้า น้ำมากค่ะ น้ำมาหลายแล้วเด้อค่ะเด้อ เขาก็สวยงามมากเลยค่ะ เขียวๆ นะคะ รดต้นไม้ รดดอกไม้นะคะ ดูน้ำค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ๊ะ น้ำมาเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวจะพาดูน้ำ น้ำจะไหลลงมานะคะ ไหลลงมานี่นะคะ น้ำเพิ่นไหลลงมาเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็เป็นแอ่งนะคะ จะมีอันนี้เนาะค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะพี่น้องนะ น้ำเพิ่นก็สิไหลลงไปอ่างเนาะค่ะเนาะ ไกลเติบค่ะ กับอ่างก็ไกลเติบนะคะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ลมพัดเย็นๆ นะคะ เพิ่นต้นดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไดขึ้นไปใส่นั่นแหละค่ะ ไดไปใส่ต้นไม้ ไดไปใส่หญ้านั่นแหละค่ะ ลงมาจากเขาใหญ่ค่ะ อันฝนตกอยู่หม่องนึงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะน้ำเพิ่นกะมานะคะ เพราะเราอยู่ปลายน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลงมาจากเขาใหญ่ค่ะ อันฝนตกอยู่หม่องนึงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะน้ำเพิ่นกะมานะคะ เพราะเราอยู่ปลายน้ำเนาะค่ะเนาะ ต้นดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไดขึ้นไปใส่นั่นแหละค่ะ ไดไปใส่ต้นไม้ ไดไปใส่หญ้านั่นแหละค่ะ อันนั้นเพิ่นก็จะวนเกี่ยวไปทางนั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เกี่ยวลงไปทางนู้นนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ไหลลงมาบรรยากาศรอบๆนี่นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ้า ดูนะคะรดต้นไม้รดดอกไม้นะคะ ดูน้ำค่ะพี่น้องเห็นป่ะจ้ะ น้ำมาเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่เดี๋ยวจะพาดูน้ำน้ำไหลลงมานะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้านะคะ พี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะ นะคะ อันนั้นลงมาจากเขาใหญ่นะคะ น้ำเดิน ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เฮากระไดขึ้นไปใส่นั่นแหละค่ะ ได้ไปใส่ ต้นไม้ ได้ไปใส่หญ้านั่นแหละค่ะอันเย็นๆนะคะยวนไก่น้ำเนาะค่ะก็เย็นๆนะคะ พี่น้องจ้า ดูบรรยากาศ นี่ค่ะเขานะคะนี่เขาค่ะ น้ำไหลลงมา